ยาจุดกันยุงจีนตรากวางโกเวียแบบขดหนึ่งลังหกสิบกล่องบรรจุหนึ่งกล่องมีสิบขดใช้ได้นานถึง แปดถึงสิบ ชั่วโมงสรรพคุณ ไล่ยุงทุกชนิดจุดได้ทั้งในบ้านกลางแจ้งคอกสัตว์ควันน้อยกลิ่นไม่ฉุนดอกจันดอกจันไล่ยุงร้ายไม่ให้มากวนใจปกป้องคุณได้ยาวนานดอกจันดอกจันจุดเผาไหม้ต่อเนื่องตลอดขดนาน แปดถึงสิบ ชั่วโมงวิธีใช้ จุดไฟที่หัวยากันยุงแล้ววางไว้บนภาชนะที่รองรับวิธีเก็บรักษา ควรเก็บไว้ที่แห้งห่างจากแดดเด็กอาหารและสัตว์เลี้ยงคำเตือน หนึ่ง อย่าจุดในห้องที่อับไม่มีการระบายอากาศ สอง อย่าจุดสัมผัสหรือรมอาหาร สาม อย่าจุดใกล้วัตถุไวไฟ สี่ ควรล้างมือทุกครั้งหลังหยิบจับเพื่อป้องกันสารตกค้าง